สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมานำเสนอนะครับ เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อช่วยให้ท่านนะครับได้ พัฒนาทักษะนะครับการใช้งานคอมพิวเตอร์ให้มันดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับในการทำงานของท่านให้มันเกิดประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเลือก ข้อมูลนะครับทีละเยอะๆนะครับ ในโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ ซึ่งตาม มาดูกันเลยนะครับ ซึ่งตามตัวอย่างนะครับนะผมก็จะมี2คอลัมน์นะครับให้ดูนะครับ ในการเลือกนะครับท่านสามารถที่จะเลือกนะครับหลายท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะ ถ้าต้องการเลือกทั้งหมดเนี่ย มันก็มีวิธีง่ายๆนะครับหลายท่านอาจจะทราบแล้วนะครับท่านก็ เช่นผมจะเลือก คอลัมน์ A ทั้งหมดนะครับ เพื่อ Copy ไปยังชีต ตัวนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะคลิกตัวนี้นะครับตรง หัวคอลัมน์นะครับ ตรงที่ ตัว A เนี่ยนะครับ แล้วก็เลือกคลิกขวา Copy แล้วก็ไปวางนะครับใน คอลัมน์อื่นๆได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการเลือกทั้งหมดนะครับทั้งคอลัมน์นะครับ แต่ว่าเกิดเราไม่ต้องการเลือกทั้งหมดนะครับนะเช่นผม จะ เอาแค่สัก 2,000 ทำไงนะครับ อันนี้ก็จะสามารถอำนวยความสะดวกได้ในระดับหนึ่งก็คือเลือกได้ทั้งหมด ในคอลัมน์นั้นๆนะครับ แต่ถ้าเราเอาไม่หมดนะครับนะเลือกไม่หมด เรามีวิธีการยังไงนะครับ ลองกด Escape ออกก่อนนะครับ หลายท่านอาจจะใช้วิธีนี้นะครับคลิก เมาส์ตรง เซลล์ที่เราต้องการอันแรกแล้วก็ลากลงไปครับนะลากลงไปนะครับ กว่าจะถึง 2,000 ก็ พอสมควรนะครับนะพอสมควร มันก็จะมีวิธีง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะครับเราลองมาดูกันนะครับ ที่ง่ายที่ว่าก็คือนะครับให้ท่าน คลิกตรงเซลล์เริ่มต้นนะครับเซลล์เริ่มต้น จะสังเกตว่ามันจะตัวเนี้ยนะครับ ตรง Status Bar เนี่ยก็จะแสดง เป็น เซลล์ที่มัน Active อยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น A2 ใช่ไหมครับ จำไว้ท่านก็จำไว้นะครับว่าท่านจะเริ่มจาก A2 นะครับ ท่านก็เลื่อนไปนะครับนะไปที่ลำดับที่สมมุติว่าในนี้มันมี 60,000 นะครับ ถ้าจะเอาถึง 60,000 นะครับก็เลื่อนหาดูนะครับ จะเอา 60,000 นะครับ 60,000 ถ้วนนะครับ แต่ถ้าท่านเลื่อนตรงนี้นะครับ มันก็จะเสียเวลามากนะครับนะ ท่านอาจจะคลิกตรงนี้นะครับ A 60,000เนี่ย พิมพ์ตัวนี้ได้เลยนะครับ พิมพ์ตัวนี้เลยนะครับ พิมพ์ว่า A 60,000อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมา Active ตรง A 60,000นะครับ ให้นะครับ เนี่ยถ้าไม่จำเป็นต้องไปนั่งเลื่อนหานะครับ ไม่ต้องไปเลื่อนหานะครับ พิมพ์แค่นี้นะครับ A 60,000นะครับ ทีนี้ในการเลือกนะครับ เราทราบว่าเซลล์เริ่มต้นของเรามัน A2 ใช่ไหมครับ เราก็ คลิกตรงข้างหน้าตรง 60,000 นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ A2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเลือกช่วงตั้งแต่ A2 นะครับ จนถึง A 60,000 นะครับ หลังจากนั้นท่านก็ลอง Enter ดูนะครับ จะสังเกตว่าเซลล์ของเรานะครับ ก็จะถูกเลือกตั้งแต่ A2 นะครับ จนถึง A 60,000 แล้วนะครับ ทีนี้ท่านก็สามารถที่จะ Copy นะครับ คลิกขวา Copy นะครับ ไปวาง ไว้ในชีตอื่นๆได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับ การเลือก Copy นะครับ Copy ที่ ข้อมูลนะครับใน Excel ทีละเยอะๆนะครับนะทีละเยอะ แบบ ไม่ทั้ง คอลัมน์นะครับ ไม่ทั้งคอลัมน์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ